พระพุทธเจ้านางสาววิดาลแัแทรีมาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์57จังหวัดเพชรบุร์ค่ะวันนี้หนูก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการอบรมจิตอาสานี้ค่ะแล้วก็หนูก็เป็นแค่ชาวเขากลุ่มเล็กๆที่ได้รับโอกาสจากพระองค์ค่ะ ศึกษาที่ดีค่ะเพราะว่าเคยแต่ก่อนค่ะเขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงราชาการที่เก้าสวรรคตแล้วราชาการที่สิบจะไม่ชอบคนมง้งแล้วก็จะป่านชีวิตคนมง้งไล่ชีวิตไล่บ่วงหนูออกจากประเทศหนูกลัวมากเลยค่ะหนูกลัวว่าจะไม่มีประเทศอยู่ จะไม่มีที่เรียนหนังสือแต่เวลาผ่านไปพวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุขแล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะอยากให้ทุกทุกคนในหมู่บ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะเพราะว่าหมู่บ้านหนูอยู่ห่างแล้วก็เป็นถิ่นยุรกันดานค่ะน้องนองที่หมู่บ้านก็ ขาดแคนการเรียนรู้แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์อิเลเ็กทรอนิกส์ใช้ค่ะหนูอยากจะเรียนครูแล้วก็กลับไปพัฒนาน้องๆที่อยู่ที่หมู่บ้านให้ได้รับโอกาสที่ดีแบบหนูค่ะแล้วก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะแล้วก็เพื่อที่จะอยู่ดูแล ให้พวกหนูชาวฮงทุกคนมีแผ่นดินไว้อยู่คะ่ะพอบคุณค่ะทุกคนเป็นคนไทยทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบ้านเราเนี่ยส่วนหนึ่งความเป็นคนไทยคือจะเป็นเชื้อชาติใดจะอยู่ตรงไหนเราก็มีความเป็นคนไทยเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวไม่เหมือนบ้านเมืองอื่นๆที่เขาไปคิดว่าใครเป็น ชาตินูน้นชาตินี้เป็นชนกลุ่มนี้กลุ่มนั้นไม่มีหนูไม่ต้องกลัวไม่มีใครคิดว่าหนูเป็นอื่นแล้วก็หนูก็ไม่ได้เป็นอื่นด้วยหนูเป็นคนไทยเป็นส่วนหนึ่งเป็นกําลังของชาติบ้านเมืองแล้วก็การที่จะไปพัฒนาบ้านของเราถิ่นของเราให้ดีก็ต้องนําความรู้นําความเข้าใจไปใช้ให้เป็นประโยชน์ริงไหมล่ะ ก็ขอให้สบายใจได้